คุ้มสุดดีสุดชัวร์สุดต้องผู้จัดการเอกครับ สวัสดีครับผมผู้จัดการเอกจัดให้ครับ isuzu Auto Center นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถยนต์ Isuzu ไม่ว่าเป็นรุ่นใดก็แล้วแต่นะครับอย่าลืมนะครับติดต่อทีมงานฝ่ายขายผู้จัดการเอกจัดให้นะครับรับประกันเงื่อนไขดีสุดจริงๆครับอย่าลืมครับคุ้มสุดดีสุดแล้วก็ชัวร์สุด
สวัสดีครับป๋าหนึ่งเกียรติสลิดเอื้อจิตนะครับที่ปรึกษาการขายบริษัท isuzu Auto Center นะครับจากประสบการณ์การขายรถของป๋าหนึ่งก็ 20 กว่าปีนะครับไม่มีอาชีพไหนที่ออกรถไม่ได้นะครับ ป๋าหนึ่งหาทางออกให้ลูกค้าได้หมดนะครับเดี๋ยวป๋าหนึ่งลงเบอร์โทรนะครับและช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับอยากออกรถอีซูซุป้ายแดงนะครับสนใจเดี๋ยวติดต่อป๋าหนึ่งได้นะครับขอบคุณครับ
พี่จ๋าสวัสดีจ้า หน่อยที่ปรึกษาการขายทีม C นะพี่นะ ลูกค้าท่านใดนะจ๊ะที่ต้องการจะออกรถ Isuzu ป้ายแดงทุกรุ่นเลยนะจ๊ะพี่จ๋าโทรมาหาหน่อยได้หน่อยให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำทุกเคสเลยนะจ๊ะจองก่อนผ่อนไว้ได้รับรถไปใช้กันสบายๆหน่อยให้เบอร์ไว้ด้านบนนะจ๊ะอ้าวแล้วเจอกันจ้ะพี่จ๋าขอบพระคุณมากจ้า
สวัสดีครับ ผมเซลลีทีม C บริการดีเป็นกันเองนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรถ Isuzu ทุกรุ่นนะครับ ก็สามารถเข้ามาปรึกษากับผมได้นะครับผม ไม่ว่าจะอาชีพค้าขายที่ไม่ได้เดิน statement เข้ามาปรึกษาหาผมได้ ผมยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เซลล์น้องมินนะคะ ที่ปรึกษาการขาย isuzu Auto Center ทีม C ค่ะ และลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจออกรถ Isuzu ป้ายแดงทุกรุ่นนะคะ สามารถทักหามินได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้นะคะไม่ว่าลูกค้าจะสนใจกระบะหรือ MU-X นะคะ ก็โทรมาปรึกษามินได้เลยนะคะ และที่ลูกค้าจะประทับใจในตัวมินก็คือการบริการของมินนั่นเองนะคะ แน่นอนว่าถ้าลูกค้ามาออกรถกับมินนะคะ ที่ isuzu Auto Center นี้ลูกค้าประทับใจแน่นอนค่ะ ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ
สวัสดีครับผมที่ปรึกษาการขายทีม C นะครับ Isuzu Auto Center สุขาภิบาล 3 นะครับถ้าคุณลูกค้าสนใจรุ่นไหนของ Isuzu นะครับติดต่อผมได้นะครับเรามีโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆไม่ว่าจะเป็นรถเดิมหรือพร้อมแต่งพร้อมซิ่งเราจัดให้ได้นะครับอยากได้บริการที่ดีและตรงใจลูกค้าติดต่อที่ผมได้เลยครับ0619782666 ครับผม
สวัสดีครับผมอนุพันธ์น้อยอลามหรือตุ้ยโปรแรงนั่นเองนะครับผมเรื่องรถซิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น4ประตูหรือแคบนะครับรับรองว่าหล่อทุกคันแน่นอนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการรถซิ่งนึกถึงตุ้ย เดี๋ยวเบอร์ช่องทางการติดต่ออยู่ข้างล่างนี้นะครับสนใจทักเข้ามาได้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พรสวรรค์พุละหงษ์อ้อค่ะ ที่ปรึกษาการขาย Isuzu สนใจใช้รถทุกรุ่น ที่เป็น Isuzu ทักอ้อได้เลยนะคะ เราอยากให้คุณได้รถกลับบ้าน ยิ่งใช้ยิ่งรวย ซื้อกับอ้อนะคะ รวยทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ เซลดาด้าค่ะ ค่ะ ปัจจุบันดาเป็นหัวหน้าที่ปรึกษาการขายอยู่ที่บริษัท Isuzu Auto Center สาขาสุขาภิบาล 3 แยกบ้านมานะคะ ค่ะ จากประสบการณ์ทำงานด้านงานขายของดานะคะ ตอนนี้มากกว่า 10 ปีแล้วนะคะ ดาก็เชื่อว่านะคะ ประสบการณ์ของดาทั้งหมดทั้งความรู้ความสามารถนะคะ ก็จะให้สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะคะ จะมาซื้อรถกับดานะคะ ทั้งโปรโมชั่นเอ่ยหรือการบริการทั้งก่อนซื้อและหลังซื้อรถนะคะ Isuzu ทุกคันนะคะ รับรองว่าซื้อกับเซลดาด้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อย่าลืมนะคะ นึกถึง Isuzu นึกถึงเซลดาด้านะคะ บ๊ายบาย